โรงเรียนบ้านเทิดไทย หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีบุคลากรครูทั้งหมด สิบแปด ท่าน การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพตามองค์ประกอบ ห้า ด้านปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียนโรงเรียนบ้านเทิดไทย มีโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยมีระบบสนับสนุนนักเรียนระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั่วโรงเรียน ด้านความปลอดภัยของนักเรียนมีตำรวจจราจรดูแลนักเรียนในตอนเช้า มีครูเวรประจำวันปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา พร้อมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ของโรงเรียน ด้านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาบริหารสถานศึกษาโดยนายธนบดีมราศีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเทิดไทย โดยใช้รูปแบบเทิดไทยโมเดลในการมุ่งปลูกฝัง ให้ผู้เรียนมีทักษะด้านอาชีพเป็นผู้นำทางวิชาการด้านครูครูมีการพัฒนาตนเองทั้งในด้านความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและใช้รูปแบบการสอน Active Learning การจัดการเรียนการสอนสอนตามหลักสูตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนครอบคลุมอย่างเป็นระบบ การประเมินคุณภาพและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ในระดับ เอ ระดับดีมาก ด้านจัดการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในระดับประถมวัยใช้รูปแบบการสอนเชิงรุก Active Learning เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงมุ่งเน้นภาษาอังกฤษให้พร้อมเข้าศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในระดับชั้นประถมศึกษามีการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนสอนตามรายชั่วโมงและสอนตรงตามสาขาวิชาเอกในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเน้นวิชาการมุ่งสู่ความเป็นเลิศเพื่อเข้าศึกษาโรงเรียนชั้นนำ ด้านผู้เรียนผู้เรียนมีการสร้างนวัตกรรมและใช้เทคโนโลยีผู้เรียนได้รับการส่งเสริมความสามารถด้านวิชาการดนตรีนาฏศิลป์สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถที่โดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์ การเรียนบรรลุเป้าหมายโดยสิ่งที่น่าภูมิใจการสอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนชั้นนำของนักเรียนประถมศึกษาปีที่หก ทิศทางเป้าหมายมุ่งไปสู่ความสำเร็จของโรงเรียนบ้านเทิดไทย นักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อโรงเรียนชั้นนำได้ นักเรียนสามารถสื่อสารภาษาที่สองได้ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนบ้านเทิดไทย ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองทั้งในเขตพื้นที่บริการนอกเขตพื้นที่บริการ ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเทิดไทยจะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุขตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป ขอขอบคุณครับ